ปี สองพันยี่สิบสี่ เดือน สาม แล้วแน่นอนของใหม่มากันรัวๆ เช่นกันกับ Zowie ตัวใหม่ XL สองห้าสี่หก X หลายๆคนคงคุ้นเคยกันดีเนาะกับตัว XL สองห้าสี่หก S XL สองห้าสี่หก K ที่เหล่า eSport จริงจังเกมเมอร์เลือกใช้กัน รุ่นนี้พัฒนามาใหม่จากรุ่นก่อนทั้ง S และ K กันเลยครับ เพราะเขามาพร้อมกับเทคโนโลยี Backlight ใหม่อย่าง Dyac สอง ทำให้ลด ghosting ทำให้ลดภาพแบบภาพซ้อนเวลาหันไวๆหันยิงนะฉาบฉวยฉาบฉวยพวกเกม eSport ทั้งหลาย ตัวนี้มีมาให้ พร้อมกับฟังก์ชันและฟีเจอร์แบบอัดแน่นดีไซน์ใหม่ด้วย เราไปแกะกล่องประกอบแล้วลองเล่นกันดีกว่า เดี๋ยวตามมาดูเลยครับ ประกอบเรียบร้อยแล้ว หน้าตาบริเวณด้านหน้าโอเค อาจจะคล้ายๆของเดิมแต่ด้านหลังครับ ดีไซน์ใหม่แทบจะทั้งหมดเดี๋ยวเรามาไล่ลง detail กันก่อนในเรื่องของหน้าตาละกันสำหรับตัวหน้าจอเองก็จะมาในขนาด ยี่สิบสี่จุดห้า นิ้วนะครับ เป็นขนาดที่วิจัยมาแล้วว่าได้รับความนิยม แล้วก็เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับนักแข่ง eSport เลย ในเหลี่ยมในมุมของตัวจอนั้นนะครับก็จะมีการหักเหแสงไม่ให้สะท้อนเข้ากับตาของ player หรือผู้เล่นด้านข้างเองที่เป็นตัวกรอบบังตัวนี้ เพื่อโฟกัสกับตัวจอก็ยังมีอยู่อย่างเช่นเดิม แล้วก็ถอดง่ายเหมือนเดิมด้วยนะครับ ดึงขึ้นแบบนี้เอาออกได้เลย เวลาประกอบครับ ใส่เข้าที่กดลงปึ๊บ ง่ายๆ เหมือนเดิม เพิ่มโฟกัสหน้าจอนั่นเอง ตัว panel ของเขาเป็น Fast ที เอ็น ใน gen ใหม่ให้การตอบสนองที่ไวมากขึ้น มาพร้อมกับ Dyac สอง ควบคู่กันทำให้ลดภาพเบลอครับ Ghosting ต่างๆ เวลาหันแบบฉาบฉวยเนี่ยทำได้ดีมาก เพราะว่า Dyac สอง เองก็จะเป็นตัว Backlight แบบใหม่แบบ Dual Backlight ครับทำให้การเคลื่อนไหวในเกมที่ส่งมาผ่านหน้าจอนั้นรวดเร็วฉับไว ยิงแม่นขึ้นคมขึ้นเนียนกริบเลย โดยที่ไม่ไปกินทรัพยากรของเครื่องเหมือนอย่างฟีเจอร์ที่โอเคแหละอยู่บนการ์ดจอทั้งค่ายแดงค่ายเขียวแบบนี้เขาเคลมมาแบบนั้นนะ ที่สำคัญที่สุดยังมีตัว Black eQualizer และ Color Vibrance มาเหมือนเดิม มีตัว XL Ready to Share ครับมาในรูปแบบ Auto ปรับให้ตามเกมเลย แล้วก็สามารถดาวน์โหลดและแชร์โปรไฟล์ค่าสีต่างๆของเราให้กับเพื่อนๆได้สะดวกมากขึ้น แน่นอนครับตัวเฟรมต่างๆ ก็ยังคงดูแบบหนาๆหลายๆคนอาจจะบอกว่าพี่ครับทำไมมันดูโบราณจังเลยขอบจอมันหนาจังมันถูกดีไซน์ถูกวิจัยมาแล้วเนาะว่าแบบนี้มันจะลดแสงสะท้อนอย่างที่ผมบอกไปไม่ให้มารบกวนสายตาถึงแม้ผมจะเปิดไฟสตูดิโออัดมันก็ดูดกลืนแสงไปได้เยอะพอสมควรเดี๋ยวลองบิดให้ดูนะ เห็นไหมฮะ แสงก็ถือว่าถูกดูดซับไปได้อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ดีกว่าจอหลาย ๆ ตัวอย่างแน่นอนที่ไม่ใช่จอแบบ eSport เนาะตัวด้านล่างเองก็จะมีมาตรวัดคล้าย ๆ กับไม้บรรทัดเนาะแน่นอนว่า pro player หลาย ๆ คนต้องชอบแน่นอน จดจำค่าไว้ไปปรับแต่งได้แบบง่าย ๆ แบบนี้เลย ไม่ต้องคอย adjust บิดซ้ายบิดขวา ใช้สายตาในการวัดเขามีมาตรวัดอย่างชัดเจนเลย แล้วก็แน่นอน S Switch ยังมีมาอยู่ใน gen นี้นะครับ S Switch ก็จะมี สาม โปรไฟล์เหมือนเดิม เลือกใช้งานต่างๆ ได้เช่นเดิม Input Back ปรับแต่งได้หลากหลายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นโหมดทั่วไป โปรไฟล์เป็น Dyac เป็น Brightness เป็น Black eQualizer แล้วก็ปรับได้เชิงลึกอีกเยอะมาก เดี๋ยวเรามาลง detail ในส่วนด้านนี้กัน ด้านหลังของจอมีที่วางหูฟังมาให้เหมือนเช่นเดิมพับเก็บเข้าไปได้ ด้านหลังก็ดูมินิมัลให้มันมีความใช้งานง่ายมากขึ้นนะครับ ปกติเวลาเราเสียบสายจอเนี่ย เราต้องยัดเข้าไปรูด้านบนใช่ไหมแต่ตัวนี้เขาทำให้เราเสียบง่ายขึ้น มีทั้งพอร์ต Display Port มาให้ หนึ่ง อัน เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ สาม พอร์ต มีช่องเชื่อมต่อ S Switch ช่องเชื่อมต่อหูฟัง ช่องเชื่อมต่อ เอ ซี Adapter แล้วก็มีจอยสติ๊กมาให้นะครับ พร้อมปุ่ม power แล้วก็ Input มาแบบนี้เลย ด้านหลังของตัวจอมีโลโก้ Zowie มาขาตั้งครับ ดูโดดเด่นขึ้นจากเดิมเยอะมาก ปกติขาตั้งรุ่นเก่าก็จะเป็นคล้ายๆกับรูเอาไว้ยกเครื่องใช่ไหม แต่ตัวนี้เป็นพลาสติกแท่งดีไซน์ไม่เหลี่ยมนะ ทันสมัยมากๆ ปรับสูงปรับต่ำได้เช่นเดิมสำหรับตัวจอนะครับ โดยด้านหลังเองก็จะมีเป็นคล้ายๆกับไม้บรรทัดมาเช่นกัน วัดระดับความสูงความต่ำได้ และที่สำคัญครับ ปรับได้แบบ smooth มาก นี่ปรับได้ โอ้โห ตั้งแต่ศูนย์ไม่ถึง สิบห้า เซนติเมตรกันเลยทีเดียวเชียว แจ๋วมาก ตัวจอเองก็สามารถบิดซ้ายบิดขวาได้ แบบนี้นะครับ ตึ๊บ ตึ๊บ นี่มาไว้ตรงกลางแบบนี้ได้ พร้อมกันนั้นขานขาตั้งก็ทำให้ดีไซน์เอนออกมา สามสิบห้า องศา ทำให้พื้นที่ในการจัดวางนั้นมันเป็นแนวราบมากขึ้นเนาะ จอไม่ยืดไม่รกระเกะระกะตรงโต๊ะ แล้วก็ฐานขาตั้งของเขาถูกออกแบบให้มีดีไซน์ที่เล็กเนาะ เวลาเราวางคีย์บอร์ดเนี่ยเล่นเกมในลักษณะแบบ ที เค แอล หรือมินิก็ตามทีเนี่ย วางเฉียงลงไปแล้วก็วางเมาส์ได้แบบนี้เลย ทำให้เวลากว้านเมาส์เนี่ยมีพื้นที่มากขึ้น โดยเฉพาะกับสายที่ใช้เมาส์ ดี พี ไอ ต่ำๆน่าจะชื่นชอบกันนะครับส่วนของการรับประกันครับ จอตัวนี้มาพร้อมประกันสินค้า สาม ปี มีตัว Bright ให้ สาม จุด Dark หก จุดนะครับ ใครที่มีปัญหาก็เอาไปเคลมได้ง่ายๆเลย รับประกันจุกๆ ใช้กันยาวๆได้เลย ราคาของเจ้านี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ในราคาเปิดตัวตอนนี้เลยครับ มีให้เลือกกัน สอง โมเดลก็คือ เอ็กซ์ แอล สองห้าสี่หก เอ็กซ์ ที่เป็น สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์แบบนี้ และ เอ็กซ์ แอล สองห้าแปดหก เอ็กซ์ ครับ ห้าร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ฟังก์ชันมี Dyac เช่นกัน แล้วก็มีตัว Fast ที เอ็น พูดมาแบบนี้แล้ว หลายๆคนน่าจะอยากเห็นแล้วมันเจ๋งแค่ไหน เดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมจริงกันดีกว่าครับ ตามไปดูกันเลย เรามาดู โอ เอส ดี กันผ่านตัว S-Switch นะครับ ใช้พวกจอยสติ๊กควบคุมได้โดยง่ายเลย เข้ามาดูหัวข้อก็จะเจอกับเมนูก่อนเลยครับ ปรับโหมดโปรไฟล์ต่างๆ ได้ที่เขาเซตเอาไว้ให้เรียบร้อย Color ครับ Black Equalizer Color Vibrance Low Blue Light Gamma Color Temp โหมด Picture ก็จะมี Dyac Brightness ความสว่างเนาะ Contrast Sharpness เอ เอ็ม เอ Profile นะครับที่สามารถเซฟได้ โหมด Display นะก็จะเป็น Input Display Mode Scaling อาร์ จี บี Range Over Scan แล้วก็ Custom เป็น Quick Menu S-Switch ต่างๆ สามารถมาปรับกันได้ System ตรงนี้ครับก็จะเป็นพวก Eco Mode Mode Headphone Adaptive Sync โอ เอส ดี Setting อันนี้ Information ของจอนะฮะ พวกสเปคต่างๆ ที่โชว์อยู่ในขณะนี้ Other Setting ครับ Reset Mode แล้วก็ Reset All นี่คือ โอ เอส ดี เนาะเดี๋ยวเรามาลองปรับพวก Black Equalizer กับ Color Vibrance ให้ดูกันดีกว่าครับ เรามาลองดูการปรับ Black Equalizer กัน สังเกตที่ช่วงกล่องตรงนี้นะครับ พอปรับขึ้นมาประมาณสัก สิบ เราจะเห็น detail ของกล่องเยอะขึ้นในมุมมืดเนี่ย พอปรับเป็น ยี่สิบ เห็นไหมฮะ สว่างขึ้นมาทันที แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนด้วยนะ ส่วนตัวนะผมชอบปรับอยู่สักประมาณ สิบ ถึงประมาณ สิบห้า นะครับ พอปรับเป็น ยี่สิบ แล้วภาพมันก็จะหลอกๆ แต่ถ้า detail ตรงนี้มันก็ยิ่งชัดมันก็ยิ่งดีถูกไหม เราก็จะเห็นศัตรูเวลามันแอบในมุมมืดได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แนะนำว่าสัก สิบถึงสิบห้า กำลังสวยนะครับ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งอันนี้ Color Vibrance ครับ Color Vibrance ก็จะเป็นการปรับเร่งสีของภาพให้มีความชัดเจนมากขึ้นเวลามองเห็นศัตรู อันนี้คือเดิมๆเขาจะให้มา สิบ ใช่ไหมแสงสีมันก็จะดูค่อนข้างปกติ แต่พอเราเร่งมาเราก็จะเห็นศัตรูได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวลองไปดูศัตรูกันดีกว่าฮะ ว่าจะมองเห็นได้ชัดได้ง่ายมากน้อยแค่ไหน นี่ตัวอย่างให้ดูเนาะ Color Vibrance นะครับ นี่ก็ชัดเจนแจ่มแจ้งมากขึ้นนะครับ นี่ก็จะมองได้ง่ายขึ้นแบบนี้เลย แต่สีมันก็อาจจะดูผิดเพี้ยนจากความเป็นจริง แต่จะได้เปรียบมากขึ้นในการเล่นเกม บางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะแบบนี้มันเยอะไปหรือเปล่าก็สามารถลดหลั่นลงมาได้นะครับ อาจจะอยู่สัก สิบห้า แบบนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน นี่ฮะแบบนี้เป็นต้น มาลองมาเล่นจริงจังดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นให้ดูก่อนว่าปรับ Black Equalizer เป็น สิบห้า Dyac เป็น Premium Brightness ร้อยนะครับ แล้วก็ Color Vibrance สิบห้า นี่ ไป ลุยกัน เดี๋ยวดูซิว่าเจ้า Dyac สอง แล้วก็การปรับแต่งต่างๆ จะช่วยได้มากแค่ไหนนะครับ ใน ซี เอส สอง แบบไร้เสียงด้วย เทที่ไก่ก่อนเลย โอ้น่าสงสารจังน้องไก่ เฮ้ย มาแล้ว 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 เฮ้ย headshot คือบางคนอาจจะมองไม่เห็นนะฮะ แต่ด้วยสายตาของผมที่เล่นอยู่ตรงนี้คือ รู้สึกว่ามันภาพมันตอบสนองได้ไวขึ้นนะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเจอศัตรูแล้วบวกได้เลยในทันที เรื่อง ghosting ต่างๆ ก็แทบจะไม่เห็น อันนี้ก็จะเป็นพวก tearing ทดสอบให้ดูเนาะ ซ้ายขวาซ้ายขวาภาพไม่ขาดนะครับ ศัตรูแบบโผล่มาไวๆแล้วก็จะเห็นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไวขึ้น ยิงกันคมๆเลยล่ะ เดี๋ยวขอไปบวกแบบระยะประชิดกันหน่อยสิเผื่อจะเจอใช้ปืนสั้นแล้วกันนะ จะช่วยเราได้มากแค่ไหน เฮ้ย แม่นเหมือนจับวาง เข้าหัวทุกเม็ด เฮ้ยแต่มันเป็นบอทไง <laughs> สีสันนี่ก็ทำให้เรามองศัตรูได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ เข้าทุกเม็ดบอกเลย อ่ะนี่ก็คือตัวอย่างภาพนะครับจาก เอ็กซ์ แอล สองห้าสี่หก เอ็กซ์ นับได้ว่าเป็นจอ eSport ที่รวดเร็วจริงๆ แสดงภาพได้สุดยอดมาก โดยเฉพาะกับเกมแบบ Shooting เอฟ พี เอส แบบนี้ ซี เอส สอง ใครที่เป็น Pro Player หรือใครที่เป็นสายจริงจัง eSport ต้องชอบแน่นอนนะครับ ด้วยฟังก์ชันที่ใส่เข้ามาเยอะและแจ่มมากอย่าง Dyac แบบนี้ โอเคแหละ ดูในวิดีโออาจจะไม่ได้ประสบการณ์ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากจะให้เพื่อนๆได้ไปลองสัมผัสดูกันนะครับว่าพอเล่นเกมอย่าง Shooting เร็วๆแบบนี้แล้วมันช่วยได้จริงนะครับ รวมไปถึงดีไซน์ของเขานะครับที่เอาใจนักแข่ง eSport หรือจริงจังเกมเมอร์ได้แบบดีมากๆ ถึงแม้โอเคแหละถ้าดูภายนอกอาจจะสงสัยกัน เอ๊ะทำไมต้องมีไอ้เฟรมด้านข้างทำไมขอบจอเป็นอย่างนี้ทำไมดีไซน์ด้านล่างมันมีแบบคล้ายๆไม้บรรทัด ทุกสิ่งทุกอย่างเขาคิดมาหมดแล้วเพื่อนักแข่งจริงๆ และใช้ได้จริงด้วย รวมถึงดีไซน์ที่พัฒนาต่อยอดมาจากรุ่นก่อนหน้านี้ ผมว่าเจ้า Zowie เอ็กซ์ แอล Series เนี่ยสวยขึ้นเป็นกองเลย แล้วก็โดยเฉพาะขาตั้งด้านหลังเนาะเอนแบบ สามสิบห้า องศาตอบรับกับการจัดวางพื้นที่บนโต๊ะได้ดีมากขึ้น สังเกตดูสิฮะ ทั้งคีย์บอร์ดทั้งเมาส์สามารถกว้านได้อย่างสบายๆไร้ปัญหา วางเฉียงก็ได้วางตรงก็ได้หรือบางคนจะเอาสองจอมาต่อเป็นแบบสตรีมเมอร์เนาะจอหนึ่งเล่นจอหนึ่ง stream ก็ไร้ปัญหาครับ ใครสนใจก็ลองดูก็แล้วกัน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หลายๆคนที่คิดว่ามันแพงใช่ครับ มันแพง มันออกแบบมาเพื่อเหล่าจริงจัง eSport และเหล่าเกมเมอร์โดยแท้จริงเลย ลองไปลองดูก่อนก็ได้ ชอบไม่ชอบค่อยตัดสินใจกันหน้างาน แต่ถ้าใครที่เป็นสายแบบมัลติมีเดียสายเล่นเกมเบาๆ ไม่ได้เน้นผลการแข่งขันไม่ได้จริงจังมากนัก อย่างของ BenQ เองเนี่ยเขาจะมีซีรีส์ Mobius เนาะจอใหญ่ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว สามสิบสอง นิ้ว แบบนั้นก็เป็นทางเลือกที่ดี ทางที่ดีคือทางลาดยาง <laughs> ไม่ใช่ ทางที่ดีลองไปลองดูก่อนแล้วกัน ตอบโจทย์ไม่ตอบโจทย์ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ขอบคุณทาง BenQ และ Zowie ที่เอื้อเฟื้อจอมาให้ได้ลองกันด้วย โดยส่วนตัวนะ ถ้าเล่นเกม โดยเฉพาะเกม First Person เกมยิงฉับฉวย ผมชอบจอตัวนี้มากเลยแหละครับ